หันธรรมยังสังขารปัจเจเวกนปาทังปนามาเส
สัพเพ
สังขารา อนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรม
ทั้งหมด
ทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก
เพราะเกิดขึ้นแล้ว
แก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมา อนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัว
ว่าตนของเรา
อาทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อาวัสสังมายามาริตาพัง อ่านเราจะพึงตายเป็นแน่แท้ มรณะปริโยสานาเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความ
ตายเป็น
ที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตา ควรที่จะสังเวช อายังกายโย ร่างกายนี้ อาจิรังมิได้ตั้ง
อยู่นาน
อาเพตวิญญาโน คลานปราศจากวิญญาณ ชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ จากนอนธรรม ปาทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงครังอีวา ประดุจ
ท่อนไม้และท่อนฟืน
นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อานิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา โอปาจิตต
วานิโรชันเต คานเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
เตสังวุปัสสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย
เป็นสุขอย่างยิ่ง ดังนี้